สวัสดีครับ สวัสดีนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับ ชมคลิปของผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับปั๋งคุง Channel เหมือนเดิมครับ วันนี้จะทำการตีปลาสูบที่เขื่อนลำตะคองครับผม ก็ด้านหลังผมนี่แหละครับผม ก็ ไม่ได้ออกล่ามาหลายอาทิตย์แล้ว เนื่องจากว่า รอกพังก็ ทำการซื้อรอกใหม่ครับผม ก็ จะมาลองรอกของ MK ครับผม เบอร์ 2000 ของสปินนิ่งครับผม ก็จะลองดูวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงจะ work ไหมก็คือจะลองดู ปกติอันเก่าที่ผมใช้เป็นของไดว่าครับ ไดว่าตอนนี้มันพังไปแล้ว ก็เลยหาอะไรไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็น อีก ของเป็นของ MK ครับผม MK เบอร์ 2000 ครับ ไปเดี๋ยวทำการ ตีเลยครับ ก็วันนี้ก็มาสายแล้ว มาสายมากๆเลยวันนี้ ปกติก็จะตื่นตี 5ครับผมแต่วันนี้ตื่นสายไปหน่อย โอเคครับตัดไปครับผม รอกที่ผมใช้ครับเนี่ยครับMK ครับผมเบอร์ 2000 วันนี้จะมาลองครับผม นี่ครับ เป็นสปินนิ่งครับผม นี่ครับ MK เบอร์ 2000 วันนี้จะทำการลองตีดูครับว่าจะ work ไหม จะเป็นยังไง นี่ก็สายแล้วครับผม <coughs> เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับกระดีไก่ชนครับผม กับรอก MK แล้วก็ส่วนคันเป็นคันใบสันครับผม6.6 ครับผมความยาว เวทอยู่ที่ 87 ครับผม ก็กลางๆ ครับ แต่หมุนดูมันก็นิ่มดีนะครับ นิ่มเลย จัดไปครับผม ทำการ เดินตีครับผม ตามนี้เลยครับผม ต้องทำการตีครับ จะเป็นยังไง เสียงนิ่มมากเลยครับ หมุนก็นิ่มนะครับหมุนนิ่มมากเลย หมุนนิ่มมากอุ้ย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 โฉบโฉบโฉบ โอ้ เปิดรอกใหม่ก็มาโฉบแล้วครับผม แต้มที่หนึ่งจะมาไหมครับผมเดี๋ยวลองดูครับ ถึงกระโฉบเลยว่ะ เดี๋ยว ตีมันตรงไหน โอ้ ตรงนี้น่าจะไม่มีไซโลนะผมว่า ไม่รู้มันจะมีไหมแต่ลองดูก่อนครับผม ลองดูกันหมุนนิ่มครับหมุนนิ่มมากเลย ขาก็ขาเป็นขาโลหะครับผม แขนก็แขนโลหะเหมือนกันครับผม เห็นว่ามันมีลูกปืนในตัวด้วยแต่ว่าผมยังไม่ทำการแกะครับเพราะว่ามันอยู่ใน รับประกัน1 ปีครับผม ก็เลยว่าลองใช้งานดูก่อน ส่วน ไอตัวปิดเปิดเนี่ยครับมันเป็น โชคนะครับโชค เวลาขึ้นไอตัวเก่าผมใช้มันเป็นสปริงอยู่ ด้านในนี้ เป็นสปริงอันนี้เป็นโชคครับ ก็จะลองทำการตีไปเรื่อยๆครับผม นะใคร นะพี่ๆนะท่านใดที่ใช้อยู่ก็ลองมา ให้คำปรึกษาผมได้นะครับเพราะว่าบางทีผมก็ยัง ไม่ชินเนาะว่าง่ายๆมันยังไม่ ก็เริ่มหัดเล่นแรกๆเหมือนกัน แต่ว่าจะหาลองเบสดูว่าจะมี เบสเขาว่าตีไวดีนะ แต่ยัง ไม่เคยลองตีเลย นะครับปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้เหยื่อมันจมน้ำ ครับผม เดี๋ยววะ ไซโลไม่มาเว้ยมาสักหน่อยนะไซโล อยากฟังเสียงรอกครับรอกใหม่ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ย โดนอะไรวะ ขออีก โอ้ยโอ้โห โดนแล้วโดนแล้วโอ้โดนแล้วครับผมโดนมาแล้วโดนแล้วครับผม โอ้ เอาแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เห็นไหมครับน่าจะไซส์น้อยครับ โดนแล้วครับผม ใส่ไม่ใหญ่มากครับ อ๋อพันมาอีก เฮ้ย พันไม้ครับ โอ้โห นี่เป็นกระดีไก่ชนครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม โอ้ย ต่อแถวแล้วครับผม กระดีไก่ชนครับผม ต่อแถวแล้วครับ อุ้ย อย่าดิ้นหนูอย่าดิ้นโอ้โห ตัวเล็กอยู่ ไม่ถึงโลแล้วครับอันนี้ โอ้ย เอาไงดีวะ ไม่ลื่นโอ้ยรองเท้าเนาะ ลื่นดีมาก ครับผมวันนี้ก็เลยเวลามามากแล้วครับก็ ผมจะทำการกลับบ้านครับผมสำหรับวันนี้ก็ ตีปลาสูบได้หนึ่งแต้มครับผมก็ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ก็ จะทำการ ปล่อยมัน หลังจาก กลับบ้านครับผม ก็ฝากนะฝากพี่ๆทุกท่านครับที่เห็นคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ก็วันนี้ก็ มันก็น้ำมันก็โอเคนะผมว่าแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศมันก็ ลมไม่แรงน้ำก็โอเค ปลามันก็เหมือนจะลงลึกครับผมก็ ทำการตียากหน่อย ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ว่ารับชมคลิปของผมจนจบครับผมก็ มีอะไรแนะนำมาได้นะแนะนำ ผมขาดตกบกพร่องประการใดก็แนะนำมาผมแนะนำผมมาได้ครับ เพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งบางที ก็แนะนำผมมาได้ครับผม ก็ถ้าผมขาดตกบกพร่องประการใดก็ตามครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลา ไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย มันไม่ชัดเลยครับผม ย้อนแสงมันย้อนแสง เดี๋ยวผมถ่ายวิวให้ดูครับผมหลังจากคลิปนี้ไปครับผม ไปครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม บรรยากาศดีมากครับผมก็ ลมไม่แรงครับวันนี้ น้ำอาจจะเย็นอยู่บ้างครับ ผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม